สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูคันเบ็ดนะครับ ที่ผมใช้ปักเป็นเบ็ดไม้ไผ่นะครับ ก็ เป็นคันไม้ไผ่ยาวประมาณสักเมตรสามสิบนะครับ แล้วก็ไม้ไผ่นี่เราเลือกไม้ที่ว่าแกร่งๆหน่อย ถ้าไม้อ่อนเนี่ย เวลาปักมันค่อยจะหัก นะครับ ส่วนคันเบ็ดนะครับ ตรงปลายนะผมจะเหลาให้มันอ่อนๆนะครับ นี่ เพราะว่าเวลาปลากินนะครับ มันจะส่งเหยื่อดี ส่งให้เข้าลึกๆได้นะครับ มันให้ตัวได้ เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่า ปลายคันมันแข็งนะครับ นี่นะครับ สมมุติมันแข็งนะ เวลาปลากินนะครับ มันจะไม่ส่งเหยื่อ มันจะดีดเหยื่อ นี่ครับ มันแข็งครับ แล้วก็ เชือกนะครับ ผมใช้เป็นเชือกเบอร์สิบสองนะครับ จะใช้เป็นสีดำหรือสีขาวก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนตัวเบ็ดนะครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้ครับ ยี่ห้อมัตตาดนะครับ หรือแถวบ้านผมเรียกว่าตากุญแจนะครับ ใช้ยี่ห้อมัตตาดเบอร์สามนะครับ คือ มันคมและแข็งนะครับ ปลาไหลตัวหกเจ็ดขีดนี่กินยังไม่เหยียดเลยครับเนี่ยดู นี่ครับ ส่วนใหญ่ปลาช่อนที่กินเนี่ยจะออกแถวแก้มกับกับตานะครับ คมมากแล้วไม่ค่อยเป็นสนิม นะครับ ส่วนเชือกนะครับ ความยาวของเชือกเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคันเบ็ดนะครับ ว่าคันเบ็ดมันยาวเท่าไหร่ ของผมมันยาวเมตรกว่านะครับ ผมก็เลยตัดมาเมตรหนึ่งเพื่อ เราจะได้ผูก จะได้ผูกตัวเบ็ด นี่ครับ ให้ปลายโค้งๆหน่อยเราไม่ได้ผูกตรงนะครับ เราผูกผูกปลายโค้งๆครับ ก็เดี๋ยวมาดู การผูกเบ็ดนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วก็แย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะได้ลักษณะ ลักษณะนี้นะครับ แล้วโค้งปลายอันนี้มาครับ นี่ครับ จะได้ลักษณะนี้นะ นี่ครับ แล้วเราก็ ม้วนครับ สักประมาณสี่รอบห้ารอบก็ได้ครับ นี่ครับ จะอยู่ลักษณะนี้ แล้วเราเอาปลายเชือกด้านเนี้ย นะครับ มาแหย่เข้าไปในรูที่เราโค้งไว้นะครับ นิ้วแข็ง อ่ะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ดึงปลายเชือกนะครับ นี่ครับ ดึงดึงตรงนี้นะครับ เราจับปลายเชือกมุมนี้ไว้ครับ แล้วดึงครับ นี่ครับ นี่ จะเข้ามาอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ เงื่อนนี้นะครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นครับผม นี่นะครับ ได้ลักษณะนี้นะ แล้ววิธีการเข้าคันเบ็ดนะครับ เราร้อยเข้าไปนะครับ จากหลังมาหน้านะครับ อืม นี่ครับ เราร้อยจากหลังมาหน้านะครับผม ดึงมา แบบนี้นะครับ แล้วเราก็โค้งนะครับ เรามาจับไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ แบบนี้นะ เราเอามือมาจับตรงนี้ไว้ แล้วก็พันนะครับ พัน ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ พันแล้วเราก็มือเนี้ยนะครับ จับตรงนี้ไว้นะครับ แล้วเอาปลายเชือกนะครับ แหย่เข้าไปในในรูโค้งนี่ของเชือกนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วจับปลายนี้ไว้นะครับ แล้วก็ดึง ดึงทางนี้นะครับ นี่ครับ จะได้เป็นลักษณะนี้นะ ดูนะครับ นี่ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็ดึงให้แน่นนะครับ นี่ครับ รับประกันไม่มีหลุดครับ โอเคครับผม แล้ววิธีการเข้าคันเบ็ดนะครับ เราก็จะมาเกี่ยวกับที่เราผูกไว้เรียกว่าสนับเบ็ดครับ ก็เกี่ยวเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ ดึงไปหาปลายคันเบ็ดนะครับ แล้วเราก็เข้าเงื่อนกระตุกเบ็ดนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็มาสอดเข้าไป ดึง แล้วเราก็เอาเชือกเส้นนี้นะครับเส้นที่เกี่ยวกับสนับนะครับ ขมวดเข้าไปทำกระตุนเบ็ดครับ นี่ครับ ส่วนปลายมันนะครับ ผมก็มาผูกเงื่อนตายเลย เซฟไปเลย กันรูดครับผมบางทีตัวใหญ่เนี่ยมันกินดิ้นหลุดเลยนะครับ ก็ จะได้เป็น ลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เอาไฟลนนะครับ ตัดออก เก็บให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วครับ วิธีผูกเบ็ด และการเลือกตัวเบ็ดและการเลือกคันไม้ไผ่นะครับเผื่อนานาท่านใดนะครับ มีหมายสวยๆแถวบ้านนะครับหมายน้ำท่วมหมายคลองหมายอะไรก็ได้นะครับ เผื่อ เผื่ออยากจะลองปักดูนะครับ แนะนำนะครับไม้ไผ่ก็ใช้ไม้แก่ๆหน่อยนะครับเหลาให้คานปลายคานอ่อนๆนะครับ เวลาปลากินนะครับมันจะส่งเหยื่อลึกและปลาจะไม่ระแวงครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามด้วยนะครับ Champ Channel วิชากินนะครับ ขอบคุณครับ เนี่ยซ่อมกองบานเลยนะอ้อม เนี่ยครับ มัดตาดครับตากุญแจเบอร์สามเชือกเบอร์สิบสองนะครับ ไปอันนี้คือเบ็ดที่ซ่อมแล้วนะครับจะใช้เป็นเชือกสีดำหรือเชือกสีขาวก็ได้นะครับ นี่ครับ